สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาเปิดกล่องบอนสีที่เราสั่งไปเนาะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ใช้มีดกรีดลงไปเลยค่ะ แพ็คมาดีมากเลยนะคะ เปิดเลยค่ะ ค่อยๆใช้ มีดกรีดเปิดลงไปนะคะ นี่ เห็นไหม มาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ สั่งไปในรูปต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ทำไมได้ต้นเล็กก็ไม่รู้งงมาก โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เขาก็แพ็คมาดีอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยจ้า ห่านมาอีกแล้ว ค่อยๆแกะเขานะคะเพื่อนๆ ระวังจะโดนต้นนะคะ ใช้มีดคมๆก็ได้ค่ะ ค่อยๆกรีดตามอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้จะมีชื่อว่า อะไรนะ เดี๋ยวจำชื่ออยู่ติดอยู่ที่ปาก พันดาวนะคะเพื่อนๆ พันดาวนะคะ เขายังไม่กัดสีเนาะอุ้ยแต่ก็เริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เริ่มมีเกล็ดๆตรงนี้แล้วค่ะเห็นปะ โอเคค่ะ นี่ ไม้ไม่ช้ำเลยค่ะเพื่อนๆแสดงว่าเขาห่อมาดีมากเลยนะคะ ก็ใช้ค่อยๆกรีดลงไปเลยค่ะ นี่ สวยเลยค่ะ ก็ เป็นไม้ที่น่าสะสมอีกหนึ่งตัวนะคะ สำหรับพันดาวนะคะเพื่อนๆ สวยเลยค่ะ ฟอร์มสวยเลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะ พันดาวจ้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะคะ ก็ลองไปหาดูกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ของหวานบ้านสวน สวัสดีค่ะ